แบบนี้สิ ค่อยมีพื้นที่ขึ้นมาหน่อย ทีนี้ฉันก็กลับไปหา Tempest เธอจะได้ไม่ต้องสนุกแค่คนเดียว เย้ย นั่น มุกใหม่แฮะ
เฮ้ยถูกจับโดยพวกมือสมัครเล่น ทีนี้ฉันคงจะไม่ได้ยินคำสุดท้ายจาก Sonic แน่
ป๊าป๋าค่ะ หนูจับปลาน้อยๆมาให้ป๊าป๋าแล้วนะ
โถไม่เอานะ เธอก็ด้วยเหรอเนี่ย ตอนแรกยังพูดถูกอยู่เลย
แค่ตัวเดียวเหรอ เธอควรจะจับมาให้ได้สองตัวเซ่ฉันจะให้เธอคอยเคลียร์พวกเศษเหล็กที่เจ้าเม่นนั้นทำในขณะที่พวกมันกำลังวิ่งไปทั่ว
และแล้วหนูจะไปรู้ได้ไง ว่าเขาจะติดกับดักพร้อมกับแฟนของเขาน่ะ
เขาคงหวังว่าจะเป็นแบบนั้นล่ะ
เออ ก็ได้ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ ฉันเคยเปลี่ยนแผนมาแล้วครั้งหนึ่ง และฉันก็จะทำมันได้อีก
โอ้คุณพ่อดูจะเข้มงวดไปหน่อยไหมนะ อยากให้ฉันปลอบใจให้หนูหายหรือเปล่า
ถ้ามีข้อเสียข้อเดียว ในการมีลูกสาวเป็นหุ่นยนต์ ก็ตรงที่เธอไม่สามารถต้องเป็นวัยรุ่นมาพูดจาเถียงกับเธอได้ ไอ้ใหญ่โมเบียสเลว